นี่ก็ถืออยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ นี่ครับ สวัสดีครับ วันนี้พามาลงมองอีกครับ น้ำขึ้นหลายกว่าเก่าครับ ตาครับ ลงมือครับพี่น้อง ขำแห้งแล้วครับ มื้อนี้เอามาสองตอนที่เก่าแล้วครับ แต่ว่าตอนหนึ่งผมใส่แล้วแล้วครับตอนยาวครับ ย่างแต่ตอนสั้นครับพี่น้อง นี่ครับตอนสั้นครับ เดี๋ยวซักเพิ่นก่อนครับ ซักให้สะอาดก่อนครับพี่น้อง จังสิปลาเข้าดีๆครับ นี่แหละครับ ผมจะใส่จากผลแล้วพี่น้อง ไปผลครับ ผลครับ ปลาขึ้นเล่นข้างๆปลาหญ้าแล้วครับ เห็นปลาคอหลายตัวอยู่ครับพี่น้องบางหันครับ ขันยามขึ้นเอาฉมวกมาหาแท่งคือสิได้อยู่พี่น้อง ปลาครับลงมือก่อนครับ นี่แหละครับ ใส่แล้วแหละครับ ยังแต่เอาขามองลงแหละครับพี่น้อง เอาลงให้เพิ่นตกหอดดินครับ ก็เป็นอันเสร็จครับพี่น้องยังแต่เอาลงแล้วครับ จึงได้พี่น้องก็ถามมาลุ้นยามเช้าน้ำผมเด้อครับ ว่ามื้ออื่นเช้าสิมานให้บ่ครับมองสองตอนครับ น้ำไหลกว่าเก่าครับมื้อนี้ครับ มาคลิปก่อน นี่แหละครับประมาณนี้แหละครับน้ำอยู่ประมาณนี้แหละมามื้อนี้พูนครับ ดันไปหอดโพ่นพูนเลยครับ หลายกว่าเก่า แต่ว่าสิผ่านบ่ครับ ไปครับลงมือก่อนครับ พอกันยามเช้าครับ สวัสดีครับ มาเก็บมะกูมองกันครับ มาเก็บน้ำกันครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับมื้อนี้สิมานให้บ่ครับ ปะครับ เป็นตะคือบ่ ยกเบิ่งก่อนครับ ใส่แล้วครับ อืม ปลากระเดิดครับพี่น้อง อ่าคือมีแต่ปลากระเดิดครับ พูนครับ โอ้ปลาขาวก็มีอยู่ครับ คืออยู่คืออยู่ครับ พูนครับ ปลาขาวตัวงามๆครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนแรกครับ หมานอยู่ครับ ปลาขาวน้ำปลากระเดิดครับพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่ครับ ไปเก็บตอนที่สองครับ ตอนแรกก็ผ่านอยู่ครับ เบิ่งตอนที่สองครับ จังไดครับพี่น้อง ผ่านให้บ่ตอนที่สองครับ ตอนที่สองก็ใส่น้ำประมาณหัวเข่านี่แหละครับ นี่ครับ ตอนที่สองครับพี่น้อง จังไดคือเงียบแท้ละครับ โอ้เห็นเลยครับตัวหนึ่งครับ นี่ครับ พูนครับพี่น้อง พูนครับ นี่ครับ นี่ปลากระเดิดครับ พูนทางไหนอีกครับ พูนครับ นี่มันนี่ก็ถืออยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง พูนครับ นี่ครับ ถืองูอีกแล้วครับพี่น้อง พูนครับ ถืองูอีกแล้ว หลังไหลก็สามโตครับงูครับ หลังนี้ เห็นตัวหนึ่งเลยครับ นี่ครับปลา นี่นำครับ นี่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ ผมก็เก็บก่อนได้ครับ คืออยู่ครับ เห็นขาวอยู่ครับ พูนครับ ขาวๆอยู่ครับพี่น้อง โอ้ อดยกให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้ครับ ปลาขาวตัวงามๆเลยครับ ปลาขาวมองสามเส้นครับ พูนครับ นี่แหละครับอีกตอนครับ หมันอยู่ครับ ตอนสั่นตอน สั่นๆหนึ่งดอกครับพี่น้อง ก็ได้หลายอยู่ครับ ครับ ปลาครับ เมื่อครับ นี่แหละครับ ผลงานครับ เต็มกะละมังพอดีเลยครับกะละมังหน่อยครับพี่น้อง แกะปลาออกจากหม้องกว่าสิแล้วครับอู้โดนแห้งครับ นี่ครับ มันหมานครับ มันหมานครับ มื้อนี้ครับ